เขาทำปลาดุกเนี่ยที่เป็นมากกว่าปลาดุก
เอาปลามาไดเอท
คุณลืมไปได้เลยกับประสบการณ์ที่คุณเคยกินปลาดุก
กรอบตามเขาที่เขารีวิว
สวัสดีครับมาเซมาเซ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านลับนะครับในซอยอินทามระ 23 นะครับผมเขาบอกว่าในนี้เนี่ยมีปลาดุกมาด้งนะครับคือปกติจะเป็นปลาไหลด้งใช่ไหมครับก็เนี่ยเป็นปลาดุกด้งนะครับซึ่งเป็นปลาดุกบ้านเรานะครับกลิ่นเนี่ยหอมไปถึงหน้าปากซอยเลยตอนนี้เราอยู่กันหน้าร้านดุกด้งนะครับผมท่านใดที่สนใจในส่วนของแบบว่าชอบปลาดุกนะครับแต่ว่า cooking นะครับให้เหมือนแบบว่าอาหารญี่ปุ่นนะครับเดี๋ยวเราตามเข้าไปชมครับกับดุกด้งครับผม
คิดถึงป้ายทะเบียนต้องโชคดีทะเบียนเท่านั้นค่ะ
โชคดีทะเบียน
มาแล้วนะครับก็ดุกด้งนะครับเขาบอกว่าร้านนี้เป็นร้านลับแถวอินทามระ 23 นะครับซึ่งอยู่ด้านหลังออฟฟิศเรานั่นเองนะครับเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยท่านใดที่ชอบทานปลานะครับสาย
อืม
healthy นะครับก็มาที่นี่เลยก็คือไม่มีเมนูอื่นเลยนอกจากปลาดุก
เก่งมากเลยเนี่ยที่เอาปลาดุกมา
อ่า
ทำเมนูได้ เอาปลามาไดเอทเหมือนเนื้อ เชี่ยไม่ธรรมดา นี่คือปลาดุกนะ
เดี๋ยวเราลองดูก่อนอันนี้เป็น
ผมขอชิมที่แกงกะหรี่ก่อน
แกงกะหรี่นี่เป็นแกงกะหรี่ไซส์ลายหรือเปล่า
แล้วเราไปติดทางเสพทางนั้นน่ะฮะ
เดี๋ยวเราลองดูนะครับนี่ไม่ใช่ดงกระสือนะไม่ใช่หมูทอดนะนี่เป็นปลาดุกนะครับก็น่าจะเป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับ
อืม
มันเหมือนหมูอะแล้วก็คือแกงกะหรี่เนี่ยรสชาติเครื่องแกงดีนะครับก็คือไม่เผ็ดมากนะครับเค็มนำนะครับท่านใดที่ชอบปลาดุกแกงกะหรี่นะครับก็ลองดูนะก็แปลกๆดีปกติเราก็จะกินปลาดุกในส่วนของผัดเผ็ด
แต่ผมว่าอร่อยนะ
ทอดกรอบใช่ไหมครับ
อืม
อย่างบางทีก็ลาบปลาดุกแต่เนี้ยปลาดุกมันทำเป็นข้าวแกงกะหรี่แบบญี่ปุ่นนะครับก็แปลกอีกแบบนะครับแล้วก็ปลาเขาเนี่ยกรอบมีความอร่อยและตัวปลาเองเนี่ยมีความหวานนะครับแล้วก็ทานง่ายคือปลาดุกเนี่ยข้อเสียของเขาเนี่ยคือก้างเยอะนะครับแต่เนี่ยคือเอาก้างออกหมดแล้ว
อืม ไม่มีเลย ไม่มีเลยมีเนื้อข้างใน
คือไม่บอกที่ว่าหมูทอดอ่ะเดี๋ยวลองชิมก่อนน้ำจิ้มดู
อืม เขาทอดดีมากด้วย ไม่อมน้ำมันเลย
เนื้อละเอียดมาก ของเขาเนี่ยเกล็ดเนี่ยทอดให้มาเหมือนหมูทอดตอนเด็กๆอ่ะแล้วแป้งไม่หนาจนเกินไป
อืม อร่อย
กินกับน้ำจิ้มหวานก็โอเคเดี๋ยวเราลองดูเรื่องของข้าวกับตัวน้ำแกงกะหรี่เขาครับ
อยากลองชิม
อร่อย อร่อยดีครับคือไม่มีกลิ่นคาวของปลาดุกเลยนะคือทำออกมาได้เนียนมากนะ
อร่อยอยู่นะ ใช่ กลมกล่อมนะครับจริงๆตัวแกงกะหรี่เนี่ยตัวน้ำเขาอ่ะก็คือทำแบบรสชาติกลมกล่อมกำลังดีอยู่แล้วกินกับเนื้อปลาก็เข้ากันดีครับแล้วก็ไม่เผ็ดฉุนโดยทั่วไปส่วนใหญ่แกงกะหรี่มันจะเน้นแบบเผ็ดๆฉุนๆหน่อยใช่ไหมแต่เนี่ยผมว่ากำลังดี
อุด้งแกงกะหรี่หรือว่าอุด้งแกงโสเภณีนั่นเองนะครับผม
เนี่ย ไปออกมุกแบบ เข้าซ่องตลอดไม่เข้าใจ
เราก็ต้องให้เกียรติเขานะครับ
โอ้ย
นี่คุณดูสีสันเขานี่คุณดูนี่
อืม ดูด้วยดูด้วยเดี๋ยวกระเด็นเข้าเสื้อผม <laughs> ดูด้วยครับ
คือ ควันขโมงเลยเนี่ยเรือ โอ้เธอโยกอยู่ในฟลอร์ ตัวแกงกะหรี่เขาเนี่ยจะรสชาติอ่อนกว่าในส่วนของ
อ้าว
ข้าวแกงกะหรี่นะครับก็คือจะมีความจัดจ้านความหอมแล้วก็ความเค็ม drop ลงนะครับก็คือเจือจางลงหน่อยนะครับแต่ก็คล้ายๆกันแล้วก็ไฮไลท์เขาก็ยังเป็นปลาดุกอยู่นะครับผมนี่คือตัวใหญ่มากนะนี่คุณดูมาเป็นแพเลย
ดี อร่อยดีเส้นก็เหนียวนุ่ม
เดี๋ยวเราลองเส้น หนึบๆดิไม่ชอบทานข้าวก็ลองเป็นในส่วนของเส้นอุด้งดูนะครับดี
อืม
นะแล้วก็เคลียร์ลิ้นด้วยสลัดหน่อยอันนี้เป็นสลัดเต้าหู้
พี่มอนกำลังควบคุมน้ำหนักอยู่พี่มอนกินสลัดเยอะๆปลาไม่ต้องกินเดี๋ยวผมกินเองพี่
นะ มาทาน โอเค ผักของเขากรอบมากคุณตีลองดู
อืม
กรอบ
ผักทอดอ่ะพี่
มีความสดครับผม
อ๋อ
อันนี้มาไกลนะครับปลาดุกจากหาดใหญ่ครับผม
อืม เออผมชอบมากเลยอันเนี้ยแค่ฟังดูแล้วเมนูมันเก๋มาก
ตอนแรกคิดว่าไก่คาราเกะนะครับผมไม่ใช่นะอันนี้คือแบบ
อืม ไก่คาราเกะเขาก็มีนะแต่อันเนี้ย
ไก่คาราเกะแต่ว่าอันนี้คือ
คือไก่เหมือนดุหาดใหญ่
ใส่หอมทอดมานะครับก็เป็นในส่วนของดุกทอดหาดใหญ่นะครับ
อืม เฮ้ยคือ หนังอ่ะเขาไปหมักให้มันเหมือนไก่ทอดหาดใหญ่นะเว้ยแล้วก็เอาไปทอดแต่ข้างในเป็นปลาก็ดีอ่ะ
หอมนี่กรอบมากนะครับนี่ปลาดุกนี่ต้องไปทอดที่หาดใหญ่นะครับแต่กินที่กรุงเทพนะครับผม
เฮ้ยดีจริง อืมถึงว่าทำไมร้าน
กว่าจะขึ้นเครื่องมาก็ต้องมีครึ่งวันนะ
อร่อย
หอมก็อร่อยดี
อืมถ้าปลาดุกไม่ทำหาดใหญ่ได้หมูหมากาไก่ก็ทำได้หมดนะ
ได้ครับผม
ผมว่า อืมอร่อย
ไอ้มันหวานมากเลย
เออดีนะอันเนี้ย
มันเหมือนไก่อ่ะ
มันผสมมาเหมือนนะ
น่าจะเป็นตัวเครื่องปรุง
อะไรอ่ะ อืม
คือถ้าไม่บอกคิดว่าเป็นเนื้อสะโพกอ่ะ
แค่ข้างในเป็นปลาอืม ชอบชอบชอบอันนี้ผมชอบ นี่นะใครมาแนะนำนะสั่ง เออใครมาแนะนำสั่ง
ดุกทอดหาดใหญ่
เออเรามากิน signature ของร้านเขาดีกว่าคือตัวนี้
ดุกย่าง
ก็อารมณ์เหมือนปลาไหลย่างในร้านอาหารญี่ปุ่นปลาดุกจริงๆนะมันจะเป็นก้างแบบปลาดุกที่เราย่างตามร้านหรือเปล่าขอแกะดูเลย
คาบายากิ
เรากินแบบไม่ยะไม่จิ้มกันนะไม่ราดซอสนะ
เนาะ
กรอบตามคำที่เขารีวิวจริงๆนะเว้ย
คือปลาดุกมีความมันนะตัดนี่ใช้เท้าคุณลืมไปได้เลยกับประสบการณ์ที่คุณเคยกินปลาดุกอันนี้มันไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรเลยบางทีแบบมีกลิ่นดินมีกลิ่นคาวนะแต่นี่แบบกริลมาได้แบบเจ๋งมากนี่คือเขา burn มาใช่ไหม
เออ
ย่างเตาถ่านถูกไหม
แล้วก็ burn ด้วย
เออ
burn ด้วย
อ่ะเรามาลองแบบจิ้มดูนะนี่ผมกินมาถึงตรงกลางแล้วนะ
เนี่ยของเขาคิดว่ามาญี่ปุ่นนะเพราะว่า
กลางแล้วนะ จริงๆมันเป็นซอสราดนะเราราดเลยได้ไหมป๊าบ เพราะว่าถ้ากินแบบปกติเปล่าๆอ่ะมันจะออกรสชาติเค็มนิดนึง
นะ มันจะไม่ถึงเนื้อ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
นี่คือฉ่ำๆคือถ้าเป็นที่ญี่ปุ่นอ่ะคือจะไม่กรอบขนาดนี้แล้วข้างในให้ไฟจนแบบแทบจะแข็งแล้วอะแต่ว่าคือแข็งแบบกำลังดีนะไม่
ซอสมันจะตัด เฮ้ยข้างในมันไม่กระด้างนะ
เหนียว แต่ว่าถ้าเป็นที่ญี่ปุ่นอ่ะมันจะแบบเนื้อมันจะแย่ๆหน่อยมันจะแบบถ้าไม่สดจริงอะไม่แต่ว่านี่คือคนละสูตรเลยคือข้างนอกเนี่ยเป็นกรอบเลยแล้วข้างในเนี่ยก็คือแบบกริลพอแค่แบบให้ความร้อนแบบให้พอแข็งๆเฮ้ยมันว้าวมากเลยคุณ
อืม ดีมันถึงเป็น signature ดีเนี่ยกรอบในปากเลย
แล้วผมรู้แล้วทำไมวัยรุ่นถึงชอบมากินกันกับดุกด้งนะเขาบอกว่าร้านลับในอินทามระ 23 นี้นะครับเข้ามากลางซอยอยู่ซ้ายมือเลยเขาทำปลาดุกเนี่ยที่เป็นมากกว่าปลาดุกถ้าเป็นมากกว่าปลาดุกน่าจะเป็นปลาวาฬ
อืม
แล้วถ้ามากกว่าปลาวาฬ
ปลาวาฬทอดคือคุณลืมรสชาติลืมประสบการณ์ที่คุณทานปลาดุกหน้าซอยหรือในตลาดนะแม่งไม่มี
ถูก
feel นั้นเลยอันนี้แม่งแบบว่าผมเข้าใจแล้วว่าทำไมต้องรออยู่ชั่วโมงกว่าปลาดุกด้งครับ
แล้วมาแล้วมึงจะลืมปลาไหลญี่ปุ่นด้วย
อืมอืม
แล้วมึงกินเนี้ยแม่งแบบ
อืมอืม
หนึ่งผมว่าประหยัดค่าใช้จ่ายไปแล้วมากินก็แม่งไม่ได้ต่าง
แล้วมันเป็นรสชาติที่ว้าวมากเลยมันเป็นรสชาติที่แบบเราไม่เคยทานอ่ะทุกอย่างมันแบบเป็นประสบการณ์ใหม่ในการทานปลามาก
ทำดี ดี ยังมีเมนูให้เลือกอีกเยอะนะครับผมเชื่อว่าถ้าเกิดสั่งนอกเหนือจากที่เราสั่งมาก็น่าจะว้าวเหมือนกันเพราะว่าดูจากการทำของเขาออกมาแล้วเนี่ยผมว่าเขาทำปลาดุกออกมาได้แบบดีมาก
เยอะเยอะ อืมอืม อืมอืม อืม
ทั้งหมดนี่พี่มอนกับพี่ตีชอบจานไหนมากที่สุด
ๆจริงๆแล้วถ้าถามว่าชอบจานไหนมากที่สุดก็ต้องเป็นอันนี้ครับ
ถ้าจะให้เลือก
อืมอืมอืม
ต้องเป็นอันนี้อันนี้คือ signature จริงๆอร่อยครบเครื่องหนึ่งซอสไม่หวานเกินไปย่างปลาดุกมาอย่างดีก้างไม่มีแล้วก็ให้ feel เหมือนปลาไหลได้จริงๆแล้วก็พูดถึงให้
อันนี้ signature จริง อืม คือ มันเป็นปลาดุกครับไม่ใช่ปลาไหล
feel เหมือนปลาไหลที่นี่ไงแต่ว่ามันคือปลาดุกไง
อืม ใช่ คือปลาดุกเขาอะเนื้อค่อนข้างแน่นนะค่อนข้างแน่นคือไม่บอกคิดว่าเป็นแบบปลาไหลญี่ปุ่นอ่ะอันนี้ไม่มีอวยนะอันนี้เราจ่ายเองนะ
อันที่ผมแนะนำมาคืออันนี้ผมชอบส่วนตัว
อืม อืม
คือลุกข้ามจาน
ใช่ผมชอบเพราะว่าเด็กๆแล้วเรากินไก่ทอดบ่อยๆนะพอมาเปลี่ยนแบบนี้มันรู้สึกว่าเฮ้ยมันคิดได้ว่ะใครที่ดูคลิปของเราแล้วนะครับอยากจะมาลองชิมนะครับก็โทรมาบุ๊กจองสถานที่ก่อนสั่งอาหารรอไปก่อนเพราะว่ากรรมวิธีในการทำน่าจะใช้เวลาในการย่างพอสมควรนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามทางร้านก่อนแล้วโต๊ะมันมีจำนวนจำกัด
อืมอืม อืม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  ท่านใดที่ชอบ EP แบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราหน่อยนะครับผมกับรายการมันกับม่อนนะครับเจอกันครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ร้านดุกด้งนะครับ ขอฝากร้านด้วยนะครับ ร้านเปิด 10 โมงถึง 1 ทุ่มนะครับ เปิดวันพุธถึงวันอาทิตย์นะครับ อยู่ในซอยอินทามระ 23 นะครับ แนะนำให้โทรมาจองก่อนหรือว่าทักเข้ามาทางไลน์หรือทาง Facebook ดุกด้งได้เลยนะครับ เมื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เพราะว่าตัวย่างใช้เวลาย่างค่อนข้างนานครับ ประมาณ 30-40 นาที แนะนำให้จองเข้ามาก่อนเพราะว่าโต๊ะมีค่อนข้างจำกัดด้วยครับ LINE MAN ตอนนี้ยังไม่มีครับ แต่ว่า Delivery สามารถสั่งเข้ามาทาง Facebook หรือว่าทางไลน์ก็ได้ครับว่าทางไลน์ก็จะส่ง Messenger ให้ครับ